ชงนมให้น้องกระรอกตอนเย็นนะครับ ตอนแรกกะว่าน่าจะได้มื้อหนึ่งนะ แต่ว่าดูแล้วเหมือนจะได้สองมื้อนะ แต่ว่า มันก็เหลือไม่เยอะนะ ผมกะว่าจะ ไอ้นี่เลยนะครับ ใส่เป็นมื้อเดียวไปเลยนะ อาจจะเยอะหน่อยนะมื้อนี้นะ ให้เข้มข้นหน่อยนะ น้องจะได้อ้วนๆนะ เพราะว่า มันสุดท้ายแล้วครับผมนะ เนี่ยเหลือแค่นี้ อีกอย่างน้องตัวใหญ่นะ น้องโตโตแล้วนะก็เลย ใส่น้อยเหมือนเดิมนะครับ น่าจะไม่ค่อยดีนะ ต้องใส่เยอะๆหน่อยนะ เพราะว่า ผมทรงเท่าเดิมมาตั้งแต่ น้องอ่ายังไม่ลืมตาเลยนะครับ นี่ครับทรงให้เข้มๆหน่อยนะ แล้วก็ตอนนี้ซื้อนมขวดมาแล้วนะ นมสำเร็จนะครับ ผมน่าจะป้อนพรุ่งนี้เลยนะ ก็จะง่ายหน่อยนะ ไม่ต้องชงนะ อันนี้ก็ชงเป็นมื้อสุดท้ายนะสำหรับนมชงนะครับ น้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวป้อนน้องก่อนนะครับ วันนี้ วันนี้ก็ซื้อผลไม้มาใหม่นะ เป็นแอปเปิ้ลสาลี่แล้วก็ แก้วมังกรเหมือนเดิมนะ แต่ว่า ผมก็ให้สลับกันไปนะ เมื่อกี้ให้สาลี่ไปแล้วนะ กินไปแล้วนะครับ กินไปส่วนหนึ่ง กัดทิ้งส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวว่าจะเอา แอปเปิลให้อีกสักคนละหนึ่งหนึ่งชิ้นนะ แต่ไม่ให้เยอะนะ เพราะว่าน้องไม่ได้กินหมดนะ น้องกัดทิ้งนะ อันนี้ก็เป็นมื้อ เป็นมื้อสุดท้ายของนมชงนะ ที่เหลือซื้อนมสำเร็จมาให้น้องนะ กินง่ายหน่อยนะ ชงน้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำร้อน ต้มนะครับ ชงเข้มๆหน่อยนะ ว่าน้องจะได้อ้วนๆนะครับ เพราะตอนนี้ก็จะจะสี่เดือนแล้วนะฮะ ส่งแล้วได้เยอะอยู่นะครับ ก็ ใส่น้ำร้อนนะ รอให้เย็นก่อนนะครับ อันนี้ชง ใส่นมเยอะนะ ก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อยนะ เข้มข้นนะ รอให้เย็นก่อนนะครับ ตอนนี้เอาแอปเปิลนะครับ เอาแอปเปิลให้น้องก่อนนะ ก่อนที่ จะชงนมนะเอานมให้น้องกินนะ แอปเปิลนะ ให้กินคนละกีบนะ เนี่ย ก็กินก็ไม่ได้นี่นะเราดูนะ สังเกตดูกินนะ กินทิ้งกินขว้างนะครับผม กัดด้วยกินไปด้วยนะ คือกินส่วนหนึ่งกัดส่วนทิ้งส่วนหนึ่งนะ คือ วิธีการนะครับให้อาหารก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปแต่ละวันนะ วันนี้ให้อีกอย่างพรุ่งนี้ให้อีกอย่างนะจะได้กินได้ดีขึ้นนะ น้องก็จะกินได้เยอะขึ้นนะ แต่ถ้าให้ซ้ำกันนี่ไม่ไหวนะไม่กินนะครับผมนะลองดูแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ ตอนนี้ผมก็เอาแอปเปิลให้นะ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะมีผลไม้สักสองสามอย่างนะให้นะ น้องยักษ์ก็กินนะตอนนี้นะ คือว่าหิวมาทั้งวันนะอ๋อเลิกงานมานะเอาอาหารให้ก็กินเลยนะ คือแบบว่าทั้งวันนะไม่ได้กินอะไรนะ มีแต่น้ำนะครับ ปกติน้องยักษ์นี่จะไม่กินต่อหน้านะครับ ตอนนี้คือหิวนะ เดี๋ยวผมก็จะป้อนนมต่อนะครับ ป้อนนมน้องต่อนะครับ อันนี้ดูน้องกินผลไม้ไปก่อนนะ หมดแล้วนะ ทิ้งเลยนะครับ กินเหลือนิดนึงนะทิ้งเลยนะ แค่ทิ้งนะเต็มไปหมดนะครับ ปล่อยน้องกินผลไม้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็รอนมเย็นก็ป้อนนมต่อนะ กินแอปเปิลนะครับแอปเปิลชุดนี้หวานนะครับผมก็ลองกินดูแล้วนะ ผมซื้อแบบว่า ผลไม้แบบว่ามีตำหนิหน่อยนะครับนิดนึงคือ เขาเอามารวมกันขายนะถุงยี่สิบนะก็ซื้อมาถูกนี่นะเป็นผลไม้ที่แบบ เขาเอาส่วนที่มีตำหนิช้ำๆนะทิ้งนะ ส่วนที่สมบูรณ์ก็ ก็เหมือนปกติผลไม้ที่เราซื้อกินทั่วไปนะก็ ไม่ได้เสียอะไรนะครับเพียงแต่ เป็นผลไม้มีตำหนิแค่นั้นนะเขาก็มารวมกันนะครับ นะก็ราคาถูกนะครับยี่สิบบาทซื้อมาให้น้องนะเป็นมีแก้วมังกรแอปเปิ้ลนะครับ แล้วก็สาลี่นะแก้วมังกรแอปเปิ้ลแล้วก็สาลี่นะบางครั้งก็มีชมพู่นะ ครั้งนี้มีแก้วมังกรสาลี่แล้วก็แอปเปิ้ลนะผมก็ จะให้น้องแบบว่าสลับกันไปนะ แต่ว่าจะให้แบบว่าวันละชนิดนะเพราะว่าถ้าให้แบบ วันหนึ่งให้หลายอย่างเขาน้องไม่ค่อยกินนะ น้องจะเบื่อนะ ค่อนข้างขี้ตกใจนะครับ ได้ยินเสียงอะไรหน่อยก็จะหยุดนะ จะ ป้อนนมน้องกันนะครับ ถึงเวลาแล้วนะ ร้องใหญ่เลยนะตอนนี้ ไม่ถนัดด้วยนะป้อนแบบนี้นะ ถ่ายคลิปไปด้วยนะฮะ แต่ว่าต้อง ต้องป้อนนะ เพื่อให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ยังไงก็ต้องป้อนนะ ป้อนหน่อย น้องยักษ์ก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปนี้นะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ใน อ่าคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ใครเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตป้อนนมน้องก่อนนะ